สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนและวิถีเรียบง่ายครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราก็ได้เดินทางมาจองช่องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับกับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับพี่น้องครับ ยามเช้าๆนะครับพี่น้องครับเราก็ได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เพื่อจะมาตามแนวทางรอบที่สี่ซองที่สิบแปดซองละล้านผ่านตลอดกับช่างจรวดคนเก่าคนเดิม มีแต่ให้
มีแต่ให้
มีแต่ให้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับมาเจอกันอีกแล้วมาทีไรก็ต้องปล่อยและให้ทุกที่ทุกรอบ
<laughs> ครับผม
มาไตรไม่เคยให้เสียเที่ยว
ครับผม
มาก็ต้องให้
เน้นๆเนาะ
เน้นๆมาคือที่มาน่ะให้ซื้อตัวเดิมแต่ผมมาคือให้ผมเน้นให้
ครับ ครับว่า
เน้นและถูกใจกับกับตรงใจของท่านก็ก็ให้ซื้อครับ
ครับผม
วันนี้วันที่
สิบ
สิบห้าถ้าจำไม่ผิดนะวันที่สิบห้าคือคนไทยน้อยมากคือคนเล่นน้อย
สิบห้า
เล่นเล่นเล่นดูจังหวะเฉยๆ
ครับ
เหมือน เหมือนเหมือนเล่นให้สุดแล้วรอรอซองใหม่อ่ะคือเล่นเล่นเล่นนิดหน่อยพอพอที่จะรอซองรอซองใหม่เปิดเปิดซองใหม่คนจะชอบ
ครับผม
ครับซองที่สิบเจ็ดต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยวันนั้นเปิดวันพฤหัสจริงผมผมเป็นคนที่เปิดเองแหละผมดึกอาจารย์เราเปิดวันพฤหัสดูแล้วเข้าตัวกลับ
อืม ครับ
ครั้งแรกเข้าสี่เก้า
ใช่
สี่เก้าเนี่ยมันออกตามสองสิบหกด้วย
ออกออกตามหลังเลยนะ
ออกตามหลังออกศูนย์สี่ออกสี่เก้าแล้วออกแปดสองสองแปด
ครับ สามเจ็ดก็ออกซองที่สิบสิบเอ็ดหรือเปล่าหรือซองอะไรนะ
และ ใช่ออกออกออกตามสอง
ออกตามหลังเยอะ
แล้วก็มีมาออกออกตัวกลับแล้วก็ออกเจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหก รอบที่สองเอ้ยรอบสองออกห้าสองเข้า
ครับ
รอบที่สาม เจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหกก็ถือออกตัวกลับ
ครับ
แล้วก็มาออกไทย มี เอฟ ซี เอาไปซื้อไทยตัวตรงห้าสอง
อืม
ก็เข้าสี่แล้วก็มาเข้าสุดท้ายก็เข้าที่ เอฟ ซี จำว่าเจ็ดเก้าเป็นเจ็ดหก
อืม
เนี่ยที่มีหลักฐานเมื่อกี้ก็คือเขาเลยซื้อหกสี่ซื้อเก้าสี่เลย
ครับ ครับ
ก็ถือว่า ก็แตกนะแตกแตกสี่รอบอะแต่เป็นตัวกลับหมดเลยต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยแหละ
แล้วอาจจะไม่คงจะไม่เข้าตรงๆเนาะ
อืมถ้าตรงๆมันเป็นตัวกลับอะก็บอกว่าถ้าออกไปต่อรอบต่อไปก็
ครับ
ถ้าเป็นหกเก้าก็กลับเองแต่ผมก็ไม่รู้เลขออกไหน
ใช่
เป็นเป็นแนวทางที่ที่เราปล่อยมาตลอดก็คือเคยปล่อยแล้วก็ปล่อย ปล่อยหกรอบเนี่ยตามเดิมแหละ
ครับ
คือให้ เอฟ ซี เราดูว่าถ้าเลขตรงกับใจตัวเองเราเราค่อยซื้อ
เราไปจัดจัดหนักมาท่านเนาะ
ใช่เลขเลขตรงกับใจเมื่อไหร่เราค่อยค่อยซื้อถ้ายังไม่ตรงก็ดูก่อนดูเพื่อให้กำลังใจคนที่หาเลข
ครับ
ต้องวิธีเรียบง่ายกับที่ชาวบ้าน คือดูดูดูเพื่อเป็นเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันลองดูไปก่อน อาจจะไปเทียบกับเจ้าสำนักอื่นเออเลขตรงกันไหม ดูหลายๆสำนัก
ครับ
ก็จะจะมาอาจจะ เอฟ ซี ช่างจรวดก็จะก็ยังติดตามนะสามพันคนผมก็ยังติดตามอยู่เหมือนเดิมแหละ
ใช่
คลิปผมน้อยๆขั้นต่ำผมว่า สองพันขึ้นเนี่ย
ใช่ไม่ต่ำกว่านั้นถ้าถ้าเข้านี่เป็นหมื่นนะท่าน
ดูได้ ถ้าเข้าเป็นหมื่นถ้าทะลุเข้าเนี่ยเหมือนเลขเราดังถ้าดังปุ๊บถ้าไม่ถ้าเข้าปุ๊บหมื่น
ครับ
ถ้า นี่หลุดนี่เข้าก็อยู่ประมาณว่าสองพันห้าขึ้นเนี่ยผม
สามพัน สามพันสี่พันนี่ก็มีท่าน
เอออยู่ประมาณนั้นแหละสามสี่พัน
ครับ
คือคือมันรอรอจังหวะเข้าอ่ะ ครับแต่ว่าสองล้านเนี่ยพระอาจารย์วัดป่า ผมกลัว เอฟ ซี ลงเพราะว่าเลขรับวัดป่ากำลังมาดังมากนะ
ใช่หลายหลายสำนักอยู่
แต่ เอฟ ซี ทำไมเอ้าพระอาจารย์วัดป่าเราก็เข้าเหมือนกันในห้าสองว่า
<laughs>
ผมทำวัดป่ามานานแล้วปีกว่าสองปีแล้ว
อืม เป็นปีกว่านะท่านเนาะ
กับปีกว่าแล้ว เอฟ ซี ก็แซวผมว่า พระอาจารย์วัดป่าที่อยู่ฝั่งลาวก็เลขลาวพัฒนาก็เข้าเลขไทยก็เข้ากันนะว่างี้ก็คือ เอฟ ซี ผมก็ทักทายทุกเย็นปกติ
ครับ
เป็นการที่เลิกงานมาผมก็จะทักทาย เอฟ ซี ปกติ เออได้เลขอะไรไหมช่างวันนี้ไปนอยแล้วนะห้ารอบ เพราะว่าเออนอยผมไม่แนะนำเท่าไหร่แต่ว่าเออไปเองถูกเองก็ดีใจด้วย ครับแต่ว่าเน้นเน้นลาวมากกว่าแต่ทุกคนอยากตอนสิบเจ็ดเหมือน เหมือนถ้าคนดูหนังคือดูให้จบอะ ไม่เน้น
อืมครับ
รอดูม้วนใหม่
ครับ
รอดูรอบใหม่ก็คือสองสิบแปด
ครับ
ถ้ามันมันมันพอที่เลขได้ได้ลุ้นไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สองสิบแปดแล้วรอบรอบนี้ก็ถือเราเดินทางมาไกล
วันที่สิบแปด ใช่ท่าน
อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าถือว่าเราสองสิบแปดก็ถือเดินกลางมาไกลมาก ครับถ้าเอฟซี
แล้วก็สิบสิบเก้ายี่สิบสามสิบไปเรื่อยๆเลยท่าน
โอ้สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ครับ
ถึงสองพันแหละ
<laughs>
ไม่ทิ้งกันแน่นอน
ครับผม
ขอบคุณพี่ ที่จำได้มีโอนเป็นค่าส่งมาให้พระอาจารย์ รวมๆกันสี่คนประมาณพันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมถวายพระ
อืม
ฝากพระอาจารย์ไปด้วย
ครับ
ครับถวายพระกรรมฐานด้วยกันอ่ะอาจจะฝากกันไป ครับผมไม่ขับรถให้พระมาประมาณน่าจะเจ็ดแปดปีอ่ะ
อืม
จำไม่ผิดครับ
ให้อาจารย์วัดป่าใช่ไหมท่าน
จำวัดป่า แต่วัดป่าผมวัดป่าจริงๆเลย ครับ ป่าที่อยู่ในป่าทุรกันดารไม่มี
ไฟฟ้าก็ไม่มีเนาะต้องใช้โซลาร์เซลล์
ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ แค่ท่านไม่ให้เอ่ยชื่อท่านเพราะงั้นเองไม่ไม่เอ่ยชื่อท่าน
อืม
ไม่ให้ถ่ายรูปท่านแต่ฝากเลขให้ผม
อืม
ออกให้ ครับเพราะว่าท่านปฏิบัติ นั่งกรรมฐานอยู่
ครับ
ช่วงนี้ท่านเคร่งหนักเลยช่วงเข้าพรรษา ออกจากถ้ำไม่ได้ออกจากวัดไม่ได้
โอ้ต้องต้องจำพรรษาสามเดือนได้ไหมท่าน
จำพรรษาสามเดือน ครับฉันมื้อเดียว
อืม
รอบนี้ฉันมื้อเดียว
เมื่อเดียว
ครับ
โอ้
<laughs> เอฟ ซี โทรมา
เอฟซีตรงวันเนาะ
ยังไม่รับขอโทษเด้อเดี๋ยวปล่อยวันศุกร์
<laughs> ไปวันศุกร์
ครับ ครับก็ถือว่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่จะมีเข้าบ้างผิดบ้างผิดบ้างเข้าบ้างตัดเข้ากันไป
ครับ ก็ยังไม่ทิ้งกัน
ยังไม่ทิ้งกันมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนเนาะสลับกัน
ครับ
มีถูกมีเข้าถ้ามีแต่กลางวันตลอดก็ร้อนไม่ใช่
ครับ
ถ้ามีกลางคืนก็ ไม่ได้ทำงานก็คือมีเลขมีเข้าไม่หลุดอ่ะก็ขอโทษ เอฟ ซี ครับอย่างสูง
ครับก่อนจะเปิดซองที่สิบแปดเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านท่านกินหลวงอาจจะจะมี เอฟ ซี ใหม่เข้ามาเนาะ
อืม
ไปยังไงมายังไงของซองซองละล้านผ่านตลอดนี่
ตรงร้านนี้มานานแล้วมาเป็นปีแล้วเป็นวัดป่าจากฝั่งลาว
ครับ
ที่ผมขับรถข้ามไปฝั่งลาวขับฝั่งไทยมั่ง ก็คือให้มา แต่ละซองจะได้หกรอบที่มาแค่ซองหนึ่งได้หกรอบซองหนึ่งก็ครึ่งเดือนอ่ะ
ครับผม
แต่ให้ซื้อตัวเดิมแต่ถ้าถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อน
เอาไปก่อน
อาจจะซื้อรอบที่สามที่สี่ก็ได้
ซ้อมดูก่อนนะท่านเนาะ
เออวอมดูดูดูแล้วก็ดูดูไปก่อน
<laughs> ซ้อมไปก่อน
เพราะว่าทำไมบางคนเอ้ยทำไมให้ซื้อตัวเดิม ก็ท่าน จะให้ผมข้ามไปฝั่งลาวทุกวันท่านฝั่งมาก็ไม่ไหว
ไม่ไหวนะท่านเนาะ
ก็คือให้ซื้อคือเลขเนี่ยหกรอบก็คือหกเลขหกรอบหกเลข
ครับ
แต่ถ้าเราซื้อทิ้งทีละรอบทิ้งอ้าวเกิดมันออกตัวเดิมทำไงแต่เราซื้อตัวที่หนึ่ง
ใช่ท่าน
วันที่สองวันรอบที่สองมันเข้าตัวที่หนึ่งทำไงก็คือ
ครับ
หกรอบก็คือซื้อตัวเดิม ตัวเดิมทั้งหกรอบ นอกจากท่านว่าท่านชอบเลขไหนไปตรงกับความฝันในทะเบียนรถค่อยหนักตัวนั้นตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ตัวอื่นอาจจะซื้อห้าบาทสิบบาทแต่ตัวที่ไปตรง
ก็ภายในภายในหกตัวเนาะ
ในหกตัวท่านอาจจะตรงตัวใดตรงทะเบียนรถก็ไปเติมนั้นเลย เหมือนอย่างแอดวิธีเรียบง่ายที่บ้านไปตรงเลขสองห้าเราชอบเราก็เติมสองห้าไป
จัดหนักเลย
มันชัดหนักเราก็ตัวอื่นเราก็ห้าบาทสองบาทสามบาทไป
ครับ
ครับ สองสิบแปดมาแล้ววันนี้ผมเอามาสดๆร้อนๆแหละ
ครับเอฟซี พร้อมหรือยังสดๆร้อนๆเลยกับช่างจรวด
เดี๋ยวสิบสี่ครับวันที่สิบห้าใกล้หวยออกแล้ว
ครับ
วันที่สิบห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่สิบห้า
อ้าว
ถ้าผมชอบ
พี่น้อง
ผมชอบยังชอบเก้าห้ากับเก้าหนึ่งแปด เก้าห้ากับเก้าหนึ่งแปด
เก้าห้า
ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ
ครับ
เก้าห้าผมยังยังติดเก้าห้าเพราะเก้าห้ามันเป็นเลข เลขสวยอะ
ครับ
มันเป็นเลขเลข มันก็มีตรงวันที่ห้าและเก้าห้าวันที่ห้า เก้าห้ากับ เก้าหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
อาจจะมา ห้าเก้าหนึ่งแปดก็ก็มีใครรู้วันที่สิบห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด ให้ผมเน้นแต่ให้ซื้อทุกตัวนะ แต่ผมเน้นเน้นเก้าห้ากับหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดครับผม
ครับ
เอฟ ซี ก็ ใช้วิจารณญาณเนาะ
ครับ
ใช้ดูว่าเอ๊ะมันมัน เราชอบหรือเปล่า
มันตรงกับใจเราไหม
ตรงใจเราไหมถ้าไม่ตรงใจก็ ซื้อทุกตัว ไม่ต้องเน้น
ครับ อาจจะตรงกับเลขของฝันนะเนาะ
อืมอาจจะตรงแค่ความฝันแล้วค่อยค่อยซื้อ
อืม ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ
ใช่ครับ
ครับ
แต่สองสิบแปดนี่สวยเพราะว่าเปิดมามีสิทธิ์แตกสามตัวนะความรู้สึกไม่รู้มันมีเซนส์
สาธุสาธุ
ครับลองลองดู
ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ
ครับสาธุขอให้แตกสามตัวเด้อเก้าหนึ่งแปดกับเก้าห้าวันที่สิบห้าครับผม
ครับ ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิธีเรียงไว้ต้องขอขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มาเน้นย้ำตัวเลข
ครับย้ำเลข
เด็ดๆนะครับพี่น้องครับให้กับ เอฟ ซี ซองละล้านผ่านตลอดซองที่สิบแปดรอบที่สี่ใช่ไหม
ที่สี่ครับ
วันที่สี่วันที่สิบห้าเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ที่สี่
ขอขอให้ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่บ่เคยทิ้งกัน
ครับ ครับผม
เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ
ครับผมเอาสาธุ
นี่วังสามตัวแตกเด้อสาธุสวัสดีครับ
สาธุครับ